หนึ่งสองสาม นั่ง คนนี้บอกชื่อเลย หรอ ครูอ้วนบอกเจมส์แล้วเหรอ
แล้วเลย
จริงเหรอแล้วเราไม่ได้
ฟัง
มัวแต่คุยกันค่ะ
หน้าตี
อ่ะประจำที่กันเลยครับประจำที่ครับประจำที่ครับ
มาถึงคนที่สองครับครูอ้วนมณีนุชเดี๋ยวดูว่าใครจะช่วยครูบ้างครูว่าครูไว้ใจใครได้บ้างครับครูอ้วน
เท่าที่มองไปแล้วทั้งหมด พี่เชื่อเจมส์
จริงเหรอ แล้วที่เหลือคือเชื่อไม่ได้เลยนะ
เท่าที่ฟังแล้วก็ทำงานอยู่ด้วยกันเมื่อกี้ข้างๆเชื่อไม่ได้เลย
และคนไหนคนไหนครูรู้สึกว่าเชื่อไม่ได้ที่สุดคะ
เออก็เออ
จะพูดว่า ครูจะพูดว่าออกมาใช่ไหมคะ
เหมือนจะเหมือนจะราคาอะไรอย่างเงี้ย เอางี้ผมมีคำใบ้ก่อนสำหรับครูเนี่ยผมจะให้ง่ายๆเดี๋ยวเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมดสี่แผ่นป้ายครับจริงๆแล้วใจเลือกแค่แผ่นป้ายเดียวผมว่าผมให้ทั้งสี่แผ่นป้ายเลย
ใจดี
ให้เห็นทุกแผ่นป้ายเลยแผ่นป้ายขึ้นมาครับทั้งสี่แผ่นเลยครับให้ดูทั้งสี่แผ่นป้ายเลยเพราะฉะนั้นผมเรียงจากหนึ่งไปสี่เลยนะครับครูครับ
ได้ค่ะ
หมายเลขหนึ่งเปิดครับคำใบ้หมายเลขหนึ่ง บอกว่านักแสดงนายแบบพิธีกรครับ
อุ้ย
โอ้ยกว้างมาก
อีกแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ก็รู้แล้วซีชีวัต
อ้าวใช่ใช่ นักแสดงนายแบบพิธีกรเอาใช่
ฮะโอเคป่ะโอเคป่ะ
ทานโทษจะเอาปืนเหรอคะหรือว่าไง
ใช่ไม่ใช่
เปล่าค่ะ
โอ้ยบอกแล้ว
ฉีดโบท็อกซ์ค่ะ
อันนี้เป๊ะเลยนะ
วิลลี่แมคอินทอชค่ะ
วิลลี่แมคอินทอชครับพี่วิลลี่
ได้เยอะ
หมายเลขสองเปิดครับ พี่ใหญ่อมาตย์ช่างภาพครับพี่พีททองเจือนี่คือแบบอมตะเลย The Legend เลย และเจเลอร์ครับ
หมายความว่า
เกี่ยวข้องอะไรกับสามคนนี้ครับ
น่าจะเคยร่วมงานกันหรือเปล่าครับหมายถึงว่า
น่าจะเคยร่วมงานกับสาม
คนนี้น่าจะเคยร่วมงานกับทั้งสามคนนี้
นี่เลือกเอาละเลือกออกละพีทพี่พีทเดี๋ยวคือพีทเจเนี่ยมันเป็นอาหารชนิดหนึ่ง
อาหารเจ
เกี่ยวกับการกิน ใหญ่เนี่ยคือมากมาย พีทอีทแหลก
เออ
สุดยอด
เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยใช่ไหม
ก็ได้ถ้าจะคิดเพราะมันเป็นการวิเคราะห์ของเราเองถ้างั้นเอาไปคำใบ้ที่สามเลยแล้วกันนะครับหมายเลขสามเปิดครับ พี่ชาครับ ต้องถ้ายุคพี่ชา พี่วิลลี่
อืม
พี่วิลลี่เข้าเขาอยู่สุดท้ายครับหมายเลขสี่เปิดครับ วิศวกร
แต่ว่า
โอ้โหหนักกว่าเดิมเลย
เรียนจบวิศวกร
ปอณัฐวุฒิ
พี่ปอณัฐวุฒิครับ
เวียพี่เวีย
เวียสุกลวัฒน์เราได้ชื่อประมาณนี้ครับที่เหลือครูอ้วนต้องพึ่งตัวเองในการฟังเสียงและจับให้ได้ครับวันนี้ร้องเพลงอะไรครับครูครับ
ภาพลวงตา
ภาพลวงตาครับในเวอร์ชันของครู
ลวงตา
ลวงตาแล้วภาพลวงตาไว้ไหว้บ้าเหรอ
เกจิท่านใด
ภาพลวงตาจากพี่ดาในเวอร์ชันของครูอ้วนครับและนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสองครับอ่าท้ายตุงนะครับปรบมือ
ยังไงก็ไม่มีทางจับผมได้ ถ้าแน่จริงก็ทายให้ถูกนะครับว่าผมคือใครนะครับ
โอเค
เออพอแล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วนี่รุ่นใหญ่เขาซ้อมกันแค่นี้แต่รุ่นใหญ่กว่าไม่ซ้อมเลย ร้องต่อครูอ้วนโถเอาความมั่นใจมาจากไหนยาย
เป็นคนเลือกที่ไหนล่ะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หุยมากันเพียบเลยครู
ทีมงานค่ะ
อุ้ยสูงมาก
พร้อมนะครับครูครับ กำลังตั้งสมาธิอยู่ผมรู้เลยตอนจังหวะนี้คืออย่าชวนคุยกำลังคิดอยู่ว่าคือใครได้ครับผมจะไม่กวนสมาธิครับปรบมือกับครูอ้วนมณีนุชครับ
ภาพที่ทำว่ามีเยื่อใย ภาพที่ทำอะไร เพื่อฉัน การแสดงว่าห่วงห่วงกัน เธอคิดใช่ไหมว่าฉันคงเชื่อจริง
ภาพที่เธอแต่งเติมสร้างมา ทำให้ฉันศรัทธาเชื่อถือ เป็นแค่ควันอยู่ในสองมือ แค่เพียงไม่นานก็เลือนลางหายไป
ในทุกๆถ้อยคำเบื้องหลังแววตาสื่อตรง อ่อนโยนจากเธอฉันรู้ดีหมดแล้ว และไม่เคยคาดคิด
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตา ที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ โอ้ นึกไม่ถึงหรอก
เหรอ
รุ่นใหญ่จริง
ๆใหญ่จริงดิฉัน confirm
ใหญ่จริงบอกเลยว่าใหญ่จริง
ฟังเสียงหนุ่มมากอ่ะเสียงนุ่มอ่ะร้องเพลงได้หลายแบบอ่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นนักร้องไหมครับ skill การร้องเพลงประมาณนี้
เออชอบร้องเพลง
เอาง่ายๆแปลความร้อง
ไม่ใช่เป็นประโยค positive บอกว่าชอบร้องเออแต่แบบไม่ได้มีเทคนิคเยอะอะไรอย่างงี้ครับผม
เข้าใจ
มีชื่อใครออกมาไหมครับจากการได้ยินเสียงเสียงนี้
เสียงคล้ายอาจารย์เชนมาก
อาจารย์เชนนี่เป็นอะไรกับครูนะฮะ
ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดี
กัลยาณมิตรอ่าเป็นเพื่อนอย่างเดียวเนาะ
เป็นเพื่อน
ร่วมงานกันอย่างเดียว
ร่วมร่วมงานกัน
ครูอย่าเว้นวรรคครูอย่าเว้นวรรค
ร่วมงานกัน
ร่วมงานกันโอเค
แต่ไม่ได้แค่ติดใจอย่างพี่พี่ป๋อมแปมบอกว่าเนี่ยก็ต้องสูงอะดิ
ก็ตัวสูงใหญ่
อันนี้ไม่ใช่ตัวสูงค่ะ
ครับ
เป็นคนหัวงูค่ะ ซึ่งจุดนี้ดิฉันว่าดิฉันไม่ได้โกหกนะคะ
ปักธงไว้ก่อนทั้งนั้นเราปักธงไว้ก่อนเดี๋ยวพวกเราจะเริ่มบอกใบ้ครูเองครับพวกเราจะช่วยครูเองเริ่มจากยายก็ดีครับ
ก็รู้จักเป็นการส่วนตัวประมาณหนึ่งนิสัยจะเป็นคนพูดน้อยแต่มันชอบทำลายดิฉันค่ะ
อ๋อเขาชอบทำลายร่างกายคุณ
เขามีความเกี่ยวข้องกับคุณก๊อตจิด้วยค่ะ
ก็ว่าเคยร่วมงานกันเหมือนกัน วันนี้เขาแต่งตัวดีมาก
แล้วเขายังผูกหายกันมาด้วยค่ะ
หูกระต่าย
กระต่ายค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เจมส์ครับอยากบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพงท่านนี้ครับ
คือ
เจมส์
สำหรับไม่ไม่ไม่โกหก
พี่รอเจมส์เลยนะจ๊ะ
ได้ครับได้เลยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังหล่อครับหล่อหล่อแบบเข้มเพิ่งเปิดตัวแฟน
ฮะ
จบวิศวะด้วย
จบวิศวะด้วย
จบวิศวะจริงๆคนนี้ผมเคยคุยกับเขา
เฮ้ยขี่ขี่ขี่บิ๊กไบค์ป่ะขี่บิ๊กบิ๊กบิ๊กไบค์ป่ะ
ขี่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 
เฮ้ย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 
ครูคนอื่นเขาหลอกคนนี้เนี่ยเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
โอ้โหประเทศอะไรอะ
ฮะ
แหมฮะเชียวฮะเชียว
เราไม่หลอกอะไม่หลอก
ซื้อเวลาซื้อเวลา
เกาหลีเกาหลีเกาหลีแต่ว่าคนนี้ใกล้ตัวครูมาก
นิวว่าไป
ถ้าไม่ใช่เป๊กก็คนนี้ก็ได้อะไร
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เนี่ยยิ้มอย่างเงี้ย
ชอบชอบยิ้มแบบนี้
ทรงเขาเหมือนทรงเขาเหมือนสเป๊ก
ใช่ค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆบอกไปแค่นี้ก่อนที่เหลือผมให้ครูพูดคุยกับนักร้องหลังกำแพงท่านนี้ด้วยตัวของครูเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
คุณเป็นนักแสดงเหรอคะ
ไม่บอกครับ
เอ้า
ขายต้นไม้ครับ
ขายต้นไม้ครับ
ต้นอะไรคะ
ก็ต้นไม้ครับ
ต้นชื่ออะไรอะคะ
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ลครับ
พุดเดิ้ลอันนั้นหมา
พุดเดิ้ลนั่นมันหมานะ
ผมบอกชื่อต้นไม้แล้วคุณจะตอบถูกแล้วครับ
อุ้ยเรียกว่าคุณค่ะคิดดู
เรียกครูอ้วนว่าคุณครับ
คุณน่ะจบวิทย์วะจริงเหรอคะอย่าโกหกนะคะบาป
โอ้โหก็เรื่องบุญบาปรู้รุ่นเลยอ่ะ
ดักทางเวอร์
ถ้าผมหลอกให้คุณจูบผมได้อะไรครับ
เขาหลอกให้จูบเลย
อาชีพของคุณอ่ะพูดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จบละ
จบไหมจบไหมพี่ปอมแปม
เออรู้แล้วค่ะ
ใช่ไหม คุณน่ะมีความประทับใจอะไรในฉันคะ
ผมชอบผู้หญิงแก่ครับ
ชอบผู้หญิงแก่ครับ
ถ้าไม่ชอบก็บอกไม่ชอบนะคะ
ของขึ้นนะเนี่ย
ตอนนี้กำลังนึกถึงใครอยู่ครับ
โอ้ยดิฉันเอียงไปทางด้านคนคนนั้นมากเกินไปแล้วล่ะคล้ายจันเชนมากเลยอ่ะ
เขินหน้าคู่จิ้น
มันจบง่ายไป
จริงเหรอนิว
ไม่รู้พูด
เสียงเป็นไร
เก่งเหรอ
เล่นปากเบี้ยวแล้วอ่ะ
เสียงเป็นไร
นิวเล่นปากเบี้ยวแล้ว
ไม่ได้แล้วอ่ะ
คุณคะเคยทำงานกับดิฉันไหมคะ
เคยครับ
ทำงานด้วยกันนานไหมคะ
สี่ถึงห้าปีครับ
สี่ถึงห้าปีครับ
เดี๋ยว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 คุณเคยที่จะให้หมาดิฉันไหมคะ
จากปากกันเหรอคะ จากไหนอะ
เคยให้สุนัขครูอ้วนหรือเปล่า
ไม่เคยเลี้ยงหมาครับผมชอบเลี้ยงงูครับ
เวลาเจอครูอ้วนข้างนอกสรรพนามที่ใช้เรียกครูอ้วนคืออะไรครับ
ผมไม่ทักครับ
ไม่ทักไม่ทักด้วยนอกจากเป็นนักร้องหลังกำแพงและยังเป็นคนไม่มีมารยาทด้วยครับนี่
ไม่ทักอ่ะคิดดูดิ
ไม่ทัก
ทำงานกับครูมานานกว่านั้นเขาหลอก
ใช่ไหม
อืม
เก้งกวางชอบ
เก้งกวางชอบ
เขาเป็นคนแบบพูดพูดหุ่นบึกบึกหุ่นดีๆอะไรอย่างเงี้ยครู
จิ๋วหลอกพี่
ไม่ใช่คนที่ครูอ้วนคิดค่ะ
อย่าสิ
มันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
พระเอกหนุ่มหล่อเข้มสูงยาวเข่าดีคุณบิ๊กทองภูมิที่มาเซอร์ไพรส์หลังกำแพงครูอ้วนจะทายถูกหรือไม่ช่วงหน้า